วันหนึ่ง คนแคระคิวเรียสและกรัมปี้กำลังขุดเหมือง เช่นเคย คนแคระคิวเรียสทำงานอย่างรีบร้อน ส่วนอีกด้านหนึ่ง คนแคระกรัมปี้ก็ไม่สบายใจกับงานชุ่ยๆของคิวเรียสเลย
นี่เจ้าช้าๆลงหน่อยได้ไหม โอ้โห ดูสิ เจ้าเห็นไหม อะไรส่องแสงอยู่ตรงนั้นน่ะ
คนแคระคิวเรียสใช้เสียมขุดลงไป และดึงหินสีแดงเข้มก้อนเล็กขึ้นมา คนแคระกรัมปี้ก็เริ่มไอเพราะฝุ่น
<coughs> ดูสิว่าทำอะไรไว้เนี่ย <coughs> ความช่างสงสัยของเจ้าสร้างปัญหาตลอดเลย หินนี้ มันมีไว้ใช้ทำอะไรนะ จะไปรู้ด้วยเหรอข้าไม่อยากรู้ด้วย <coughs> โอ้ยโอ้ยไม่น่ามาเหมือนกับเจ้าจริงๆเลย
เมื่อได้ยินที่กรัมปี้พูด คิวเรียสก็โมโห เขาหยิบหินสีแดงนั้นและออกจากเหมืองไป ส่วนอีกด้านหนึ่ง ราชินีใจร้ายเฮลล่าสังเกตเห็นแสงสีแดงเปล่งออกมาจากลูกแก้วในถ้ำของนาง เมื่อนางไปดู นางก็เห็นหินสีแดงในมือของคนแคระคิวเรียส ฮะ หินพลังงั้นเหรอ โอ้ ไม่อยากจะเชื่อเลย
ท่านราชินีพูดว่าอะไรนะขอรับ
เตรียมตัวให้พร้อมดันคอฟ เราจะไปเอาของของข้ากัน <laughs> คนแคระคิวเรียสสังเกตเห็นควันลอยออกมาจากกระเป๋าเสื้อผ้าของตน ตลบอบอวนผ่านป่า ทันทีที่เขาวางมือบนกระเป๋าและสัมผัสกับหินนั้น เขารู้สึกปวดแสบปวดร้อน
โอ้ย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 ข้าโดนลวกอ่ะโอ้ย
จากนั้นเขาก็เขวี้ยงหินออกไปจากมือ เพราะว่าหินนั้นร้อนเกินกว่าที่คิวเรียสจะถือไว้ได้ ณ ตอนนั้นเอง เฮลล่าใจร้ายปรากฏตัวขึ้นข้างๆหิน เธอหยิบหินขึ้นมาในมืออย่างสงบ เจ้าอุตส่าห์ไปเอาหินล้ำค่านี่ออกมาให้ข้า
แต่หินนั่นเป็นของข้า ข้าเจอมันก่อน
มันเป็นของข้าแล้ว ฮ่า นี่คือหินพลัง และผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นจึงจะถือได้ มันไร้ค่าในมือคนแคระอ่อนแอบอบบางเช่นเจ้า <laughs> ทันใดนั้นเฮลล่าก็หายวับไปพร้อมกับหินพลังในมือ คนแคระคิวเรียสจึงวิ่งไปหาสโนไวท์ด้วยความหวาดกลัว สโนไวท์ประหลาดใจมากที่ได้เห็นคนแคระวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามา ใจเย็นก่อนเถิดคิวเรียส ค่อยๆเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น
วันนี้ข้าพบหินพลังในเหมือง และเฮลล่าก็เอามันไปจากข้า นางคงจะใช้หินนี้ทำเรื่องเลวร้ายมากมายเร็วๆนี้ เจ้าหญิง ข้าขออภัยจริงๆ
เราจะหาทางหยุดนางแน่นอน คิวเรียส มากับข้า ณ ตอนนั้นเอง เฮลล่าและผู้ช่วยดันคอฟกำลังเตรียมการร้ายกาจในถ้ำดำมืด
อัมมาโตนอตานอตาอัมมอตา
ทันทีที่ดันคอฟอ่านคาถานั้นลำแสงเปล่งออกมาจากหินพลังและเข้าห้อมล้อมดันคอฟ
โอ้ยโอ้ยข้าไหม้ไปหมดเลยโอ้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 ยมอตาทูตาสูตาโอ้ยช่วยด้วยท่านราชินี
ออกมาซะไร้ความสามารถจริงๆ แค่อ่านให้ถูกยังทำไม่ได้ อามาร์โตโนรซาอาซาโรนอสตา ทันทีที่เฮลล่าท่องคาถาแสงสีแดงเข้มส่องกระจายไปทั่วถ้ำเพราะว่าราชินีใจร้ายได้สร้างภูเขาไฟขนาดยักษ์ขึ้นในที่ที่ห่างออกไปเล็กน้อย
ท่านราชินีทำสำเร็จแล้วท่านช่างเป็นแม่มดผู้เก่งกาจทีนี้ก็โยนพวกคนแคระกับเจ้าหญิงลงไปในภูเขาไฟทีละคน ฮิฮ่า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 
เกือบได้เวลาที่ข้าจะเป็นสตรีที่งามที่สุดในโลกแล้วดันคอฟ จะไม่มีใครริอาจประชันความงามกับข้าได้อีกต่อไป ในระหว่างนั้นสโนไวท์และคนแคระคิวเรียสที่กำลังปีนภูเขาก็มาถึงถ้ำของเฮลล่าจนได้ ทันทีที่พวกเขาเห็นหินสีแดงลอยอยู่ในอากาศตรงหน้าเฮลล่าก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังพวกเขา ข้ากำลังรอพวกเจ้าอยู่พอดี คนแคระอีก6 คนอยู่ไหนล่ะ ข้าต้องการพวกเขาด้วยนะ <laughs> เฮ้ย เจ้าไม่เหนื่อยทำเรื่องร้ายกาจบ้างหรอเฮลล่า เจ้าทำอะไรเราไม่ได้หรอก เฮลล่ายกมือขึ้นและเรียกงูในถ้ำออกมา บริวารของข้า ไหนออกมาโอบกอดแขกหน่อยสิ งูถ้ำที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยเข้าล้อมรอบสโนไวท์และคนแคระคิวเรียส
ช่วยด้วยแขนข้าขยับไม่ได้
เฮลล่าบอกให้งูของเจ้าปล่อยเราเดี๋ยวนี้ มันทำเราเจ็บ ด้วยพลังจากหินพลังเฮลล่าส่งสโนไวท์และคนแคระคิวเรียสไปยังภูเขาไฟที่กำลังปะทุ ในขณะเดียวกันกรัมปี้หาคนแคระคิวเรียสไม่เจอเลยเขาจึงไปหาคนแคระเอส
เอสข้าทำผิดพลาดครั้งใหญ่อะ ข้าพูดให้คิวเรียเสียใจ ข้าตามหาเขาทุกที่เพื่อขอโทษแต่ไม่เจอเขาเลยสักที่หนึ่งกรัมปี้เจ้าก็รู้ว่าต้องระวังคำพูดของตนเองเวลาโกรธนะฮะ ข้าเสียใจจริงๆข้าจะไม่พูดจาไม่ดีอีกแล้ว บางทีเขาอาจจะไปที่วังของสโนไวท์ก็ได้นะไปดูกันเถอะ
สโนไวท์และคนแคระคิวเรียสหวาดกลัวมากเมื่อมองไปยังลาวาร้อนระอุที่ไหลลงมาเรื่อยๆจากภูเขาไฟ ต้องขอบคุณหินพลังนี้อีกไม่นานเจ้าและความงามของเจ้าก็จะหายไปจากโลกนี้สโนไวท์ต่อให้ข้าหายไปความร้ายกาจในใจเจ้าก็ยังคงอยู่เสมอเฮลล่าเจ้าจะไม่มีทางได้รับความงามด้วยหัวใจมืดมนร้ายกาจ เอาเลย บริวารข้าพาแขกเข้าไปในลาวาเร็วๆ <laughs> เฮลล่าออกคำสั่งกับงูถ้ำทั้งหลาย ขณะที่งูกำลังจะโยนสโนไวท์และคนแคระลงไปในลาวา ดันคอฟเกิดกลัวลำแสงที่พุ่งมายังตัวเขาและล้มไปโดนเฮลล่า หินพลังของเฮลล่ากลิ้งไปทางสโนไวท์ เจ้าหญิงเกือบคว้าหินไว้ไม่ทัน ด้วยเหตุนี้สีของหินจึงเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวในทันที โอ้ ไม่นะ หินพลังของข้า เมื่อพลังของหินเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว เหล่างูจึงเลื้อยไปหาสโนไวท์และคิวเรียส สโนไวท์ใช้แสงที่เปล่งออกมาจากหินจับเฮลล่าและขังนางไว้ในหินนั้น เฮลล่าพยายามร่ายมนต์โดยใช้มือโดยไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น แต่นางไม่มีพลังเหลือแล้ว พลังของข้า เจ้าทำลายมันหรือ ไม่มีทาง ข้ายังทำไม่ได้เลย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีความสุขและใช้ชีวิตร่วมกับความงามแห่งชีวิตในทุกๆวัน แม้ไม่มีพลังก็ตาม อย่าได้ลืมเสียล่ะ สโนไวท์ใช้หินพลังสีเขียวทำให้ลาวาที่เอ่อล้นออกมาจากภูเขาไฟสงบลง หลังจากนั้นก็กลับวังพร้อมกับคนแคระคิวเรียส คนแคระอื่นๆที่คอยต้อนรับพวกเขาด้วยความยินดีก็มีความสุขเป็นอย่างมาก ส่วนอีกด้าน ราชินีเฮลล่าไม่อาจเข้าใจได้เลยว่า นางจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีก็ต่อเมื่อใช้พลังนั้นทำสิ่งดีๆ ไม่ใช่ทำสิ่งที่ร้ายกาจ
Addis Ababa.